สวัสดีครับ ผมต้นน้ำครับ
สวัสดีค่ะ หนูโบค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนของเรา ที่นี่สูงเม่นชนูปถัมภ์ครับ
โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งเจ็ดห้า หมู่ สี่ ตำบลดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ค่ะ
หลายๆ คนอาจสงสัยว่าชื่อโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์มีที่มาอย่างไร
นั่นสิคะ ไปที่ไหนๆ ก็มีแต่คนถามว่าสูงเม่นมีที่มาจากอะไร เพราะมีเม่นตัวสูงๆเหรอคะ นึกภาพเม่นตัวสูงๆไม่ออกเลยค่ะ ว่าแต่พี่ต้นน้ำพอจะทราบไหมคะ ว่าที่มาของชื่อโรงเรียนสูงเม่นชนุปถัมภ์มีที่มาจากอะไร
อืม ซึ่งพี่ไปหาคำตอบมาให้แล้วครับคำว่าสูงเม่นเป็นภาษาราชการที่ถูกบัญญัติขึ้นมา แต่เดิมสูงเม่นเรียกว่าสูงเม่น เป็นเพราะพื้นที่ละแวกนี้เป็นป่าละเมาะ มีท่าน้ำ มีเม่นอาศัยรวมกันเป็นฝูง ภาษาชาวบ้านเรียกว่าสุง จึงตั้งที่แห่งนี้ว่าสูงเม่น และได้รับการบัญญัติใช้ในทางการคือสูงเม่นครับ
โดยแรกเริ่มของการก่อตั้งโรงเรียนของเรา นายอนันต์มีชำนะ นายอำเภอสูงเม่นในสมัยนั้น ได้ประชุมและได้รับการสนับสนุนจากนายประยุทธ์ผาทอง บริจาคเงิน รวมไปถึงการได้รับเงินบริจาคจากชาวบ้าน ให้ซื้อที่ดิน เพื่อจัดตั้งโรงเรียนสหศึกษาขึ้น เปิดการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยกรมสามัญได้อนุมัติตั้งชื่อว่า โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ทำให้เรามีโรงเรียนให้ได้เรียนจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยหัวใจ ท่านคือผู้มีอุปการะคุณต่อพวกเราเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
ปัจจุบันโรงเรียนของเราได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ถือเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีสนามกีฬาที่กว้างขวางเขียวขจี อาคารเรียนที่สะอาดและปลอดภัย มีห้องปฏิบัติการและสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนให้สำหรับเด็กและนักเรียนทุกคนค่ะ
หลักสูตรการเรียนการสอนของเราก็ยังมีความหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชนครับ
โรงเรียนของเรามีหลักสูตรอะไรบ้างเหรอคะพี่ต้นน้ำ
หลักสูตรเรายึดหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ และเพิ่มเติมตามความต้องการของผู้เรียน และในบริบทของสถานศึกษาครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรามีห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนเน้นวิทยาศาสตร์ และห้องเรียนปกติครับ ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้องเรียนปกติ แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ และแผนการเรียนศิลป์ทั่วไปครับ
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมที่เสริมหลักสูตรอีกมากมาย เพื่อที่พัฒนาทักษะของนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น เช่น กิจกรรมส่งเสริมทักษะความสามารถด้านดนตรี ทั้งดนตรีสากล วงโยธวาทิต และดนตรีพื้นบ้าน ด้านกีฬา เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด ด้านศิลปะ เช่น วาดภาพ นาฏศิลป์ ฟ้อนรำ เต้น cover dance อีกทั้งทางโรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการอีกมากมายเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยล่ะครับ นักเรียนกล้าแสดงออก และยังสามารถเลือกเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามที่ตนเองชอบได้อย่างหลากหลาย เห็นได้จากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของพวกเราที่ได้เรียนรู้และฝึกฝนตามสิ่งที่ตนเองชอบ จนสามารถคว้ารางวัลในระดับชาติ และระดับอื่นๆ อีกมากมายเลยล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มจากรางวัลในหลาย ๆ โครงการเลยนะคะ เช่น
กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ
รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่พวกเรานำเสนอถึงผลสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากการมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ภาคีเครือข่าย ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้ปกครอง คณะครู บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์และสมาคมศิษย์เก่า
โดยมีเป้าหมายการพัฒนามุ่งสู่วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน บริหารจัดการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะ ความรู้คู่คุณธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จทั้งหมดนะคะ ยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง
ไว้มีโอกาสมาเยี่ยมโรงเรียนของพวกเรานะครับ และทุกท่านจะได้รู้ว่า โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์โรงเรียนดีไกลบ้านเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย